ผู้ใดเห็นหน้าตาหนวด ผู้ใดครับ อ่า อ่า มีประมาณสิบกว่าซื่อครับครับ ตัวไว้ ครับ ตัวคนไว้ครับ เพราะว่าผมกับย่านผมตายกันครับสาธุ เรื่องทั้งเรื่องครับ เพราะว่าเทื่อสุดท้ายยกมือนี่สาธุนี่ผมเป็นอย่างนี้ ผมย่านผมตายนะ ความหมาย ตอนปีสองแปดไหม มาคุยต่อหน้าผมเนาะน้องแม่ผมไหม เออ ปีล่าสุดนี่แล้วอยู่อุดรธานีนี่แล้ว ผมก็เลยสั่งขาแม่งเลย เข้าใจไหม ผมเลยตัดสินใจสั่งขาเลย หนังสือที่ผมเรียนมาเนี่ยนี่ นี่บรรณานุกรมนี่ ตัดสินว่าผมบ่ผิดนะ อย่าเรื่องมากกับผมนะ เด้อ อย่าเรื่องมากกับผมนะ ผมเอาแค่นี้ ผมเลยตัดสินใจสร้างขาและอยู่อุดรธานี เศร้าเบาบักจนก็แล้วแต่